เฮ้ยไม่โดนเลยในห้องเนี่ยเฮีย ก็หัวแตก
เฮ้ยใกล้ได้ปืน
แตก แตก
เอาดี
ฮ่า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 
กูไม่เห็นมันกูเล็งตัวไกลอยู่มันขึ้นบันไดมา สวย
ลองนะ ไป
ระวังระวัง
ตายหนึ่ง
แล้วเราต้องชนะ
ติดโลก
สวย
ไอ้ตัวมาหลัง
นี่จะตาย
ฮะ
อะไรบอกสองแม็กแตกเหรอ
อะไรโดนสองเม็ดอีกอะ
อะไรอ่ะใครแตกอ่ะ
เจอหนึ่งลายฮึบ
การย้ายเกี่ยวมาให้ที
นี่ไงหัวสอง
มาพี่น้ามาพี่น้ามาพี่น้ามา เจ็ดแม่
สวย
ไอ้ข้างบนสิบห้า
ระวังระวัง จะตายจะตายสวย
ข้างบนสิบห้า ข้างล่างข้างล่างกู
โต เนี่ยพี่บุ๊ก ตัวขาวอ่ะเนี่ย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  อ้าว
ไอ้คนชื่อวานนี่คือใครวะไอ้เหี้ย
พี่บุ๊กวะ
ไอ้อาร์ตไอ้คนชื่อวานนี่คือใครวะ
เอาพี่บุ๊กแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงก็ทำแบบกูใช่ปะล่ะ
จริง
ลงคลิปธรรมดาคุณยิงสามวันมันแตกเลยอะ
ไอ้เทนี่
ไป
ถ้าถ้ามึงเติมพันห้าแล้วแอดมินให้พันห้ามาสองเซตมึงจะคืนหรือมึงจะเงียบ
เงียบเลย
นี่ก็ด่าคนดูคลิปเนี่ย ลุงจะบอกเขาว่าอะไรถ้าเขาจับได้อะ
ที่ที่ยิงหน้าตัวในตัวขาวเนี่ย
พี่โทษทีเอามาคืนพี่ ผมไม่ได้ดูพี่ผมเห็นนึกว่าได้สองเซตนะบอกไป นึกว่ามันคูณสอง
ไม่ไม่ก็ก็คิดว่าคูณสองอะไรเงี้ยก็บอก
เนียนดี
ก็บอกเนี่ยเออเนียนๆไปไม่เอาคืนเลยพี่
เอาดิพี่คิดว่าคูณสอง
บอกอ๋อออกบอกอ๋อจะนักถาม
กูตาย
พี่บอกจะนักถามพี่ตั้งนานแล้วผมคิดว่า
นะ
มันเยอะมากมันเยอะมาก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูไม่อยากดูยาสนะเล่นแต่ดูแทนนี่อ่ะ
อุ้ยค้าง
อยากดูควาย
เอาลอยแทนนี่โปเฮ้ยพกพกพกหน้ากูเนี่ยเอาดิพกแกแตก
โอ้
พกแตกแน่พกกูแตกแน่
อาร์ตี้ใครวะ
พี่พก
แตกแตกแตก
เชื่อตาน้อง
โง่ไม่ดูวะ
แตกพกแตก เฮ้ย
แทนนี่มึงจะเอาไงกับรหัสแรกกับล็อกเนี่ย
มันได้ของเนี่ยมันได้ของเนี่ยมันวิ่งเนี่ย
ตายไปพี่ นี่เนี่ยผม
มันรอกูอยู่ไหน
ตายไม่ตายเหลือง
ไอ้อาร์
แตก
นี่เอาเก็บหัวพี่พี่เก็บหัว
ของใครอ่ะ
โอเคโอเคแป๊บ
อ๋อมันจะเขียนว่าสองพันอยู่เลยลืมไป
โอ้โหเต็มที่หูลงแล้ว ลงแบบทีพีหมดเลยแต่แกบนบวกสิบสามดอล
ใส่เป่ารูหรือใส่เป่าซุปเปอร์ไซย่าดิ
โอ้ยนี่ไม่ขายอ่ะกดราคาเกิน เขาขายกันแปดสิบกูขายครึ่งนึงแม่งยังกดกูอีก
เอ้าสะดุ้ง เฮ้ยมีการสะบัด ติดที่อะไรวะ นั้นน่ะ
หนุ่มหล่อหนังสั้นเปอร์พี่นัน
ว่าแล้วกูบอกแล้วนะพี่กานะมึงไม่ฟังกู
สเต็ปกูทั้งนั้นน่ะสเต็ปกูทั้งนั้นน่ะ
ไม่เล่นตีสิบตัวครับ
เอ้า
เอาดิพี่อาพี่เอาดิ
เฮ้ยไอ้น้อง
ของกูอะเบิร์ดอะ เบิร์ด ตัวละครหาย
เฮ้ยไกลไม่ตาย ตายสัตว์โง่ นี่
ไอ้เหี้ยกายไอ้เหี้ยกายไอ้เหี้ยตายดิเวยควายไอ้เหี้ยฟันเกย์สัตว์ เหี้ยเหยิน เหี้ยดูดยา
โอนมืดมืดจัดเลยมืดจัดเลย
ไม่โดนเพื่อน
โฟตัวตัวโฟตัวตัว
ไอ้บ้าตาย
สวย
ไก่ซอง
ตาย
ตายโอ้ย
กูแม่งมันมันมันยิงกูตัวละสองตัวละสองเลยไอ้เหี้ย
ไม่หัวสองไม่ตาย แตก
แม่ง แม่งคมยังวะ
เฮ้ยไอโฟกูโดนคนละสองเมตร
เออพี่ผมโดนตัวละสองเมตรแตกเลย
เอาพักก่อนก็ได้
ไอ้เก็บของกูอีกนะไอ้เหี้ย
ไอ้ไก่เอาแต่กูไอ้ไก่เอาแต่กู
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยอ่านน้ำมันดิ
ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยแล้วทำไมกูโดนกับอาร์ตอยู่สองคนละเนี่ย
หัวหัวหนึ่งหัวหนึ่งอ่ะชนะชนะเอาดิเอาพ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 าจะแตก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยมาแล้วนะอีกสอง
เฮ้ยใครเก็บปืนกูวะไอ้ไก่เก็บปืน
ไอ้ปันแตก
ช่วยด้วยหลังบ้าน
ไกลมืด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยสวย
ไกลเดี๋ยวไกลไกลไกลหัวตัว
ไก่แตก
เฮ้ยพี่โก้
อยู่ในบ้านนั้นในบ้านสอง
หลังเข้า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 
โอ้หลังเข้าอีก
โอ้โห เหี้ยเยอะจัด
กูมาแล้วไอ้สัส
ตัวหัวตาย
ลูกลูกผู้ชายพันดี
ได้ตัวหัวได้ตัวหัวเก็บตัวหัวมา
เก็บปืนก่อน